I know the truth, yeah, now I'm in a new light. Forever starts today and won't stop now. Your face shining on me, walking in the truth that set me free. It's all I need if you're ever only for me. Then who could stand against?
สวัสดีครับ พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ โซ ออริจิ้น พหล 69 สเตชั่น คอนโดใหม่จาก Origin Property บนสุดยอดทำเลของกรุงเทพตอนเหนือ ที่อยู่ใกล้กับทางด่วน สนามบิน และอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยครับ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่พหลโยธิน และอยู่ใกล้กับ BTS สายหยุดในระยะเดินสบายๆเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น และยังอยู่ใกล้กับจุดตัดถนนพหลโยธินและเทพรักษ์ที่ปัจจุบันนะครับเป็น 3 แยกอยู่ แต่อนาคตตรงนี้จะกลายเป็น 4 แยกใหญ่ ด้วยถนนตัดใหม่ที่เชื่อมไปถึงวิภาวดี พร้อมทางลัดเข้าสู่สนามบินดอนเมืองทำให้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นทำเลศักยภาพ และกลายเป็นจุดศูนย์กลางการเดินทางของกรุงเทพตอนเหนือเลยก็ว่าได้ โดยโครงการ โซ ออริจิ้น พหล 69 สเตชั่น เป็นคอนโดสูง 14 ชั้น 1 อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 3 ไร่ มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 520 ยูนิต พร้อมกับที่จอดรถ 41.6% สำหรับส่วนกลางที่โครงการจัดมาให้ก็ถือว่าเยอะมาก และเหมาะกับยุคสมัย ตอบโจทย์ครบทั้งการทำงาน พักผ่อนออกกำลัง เริ่มที่ชั้น 1 นี้เลยนะครับ จะมีพื้นที่สวนสีเขียวสวยๆ รอบโครงการ และเมื่อเข้ามาในอาคารนะครับ ก็จะพบกับโถงล็อบบี้ต้อนรับที่ออกแบบมาได้อย่างอบอุ่น แฝงด้วยความเรียบหรู ไว้สำหรับต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนได้อย่างประทับใจเลยครับ และถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ของโซนการทำงานอย่าง Co-Passion และ Meeting Room ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งทำงาน work from condo กันได้ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมด้วยห้องสตูดิโอที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ทำกิจการหรือค้าขายออนไลน์ เอาไว้ไลฟ์สดถ่ายรูปถ่ายคลิปขายของกันได้ เหมาะกับยุคนี้มากๆเลยนะครับ ถัดขึ้นมาที่ชั้น 4 นะครับ บริเวณใจกลางตัวอาคารที่ชั้น 4 นี้ จะมีเลาส์ที่มีทั้งโซน Public และ Private เป็นอีกมุมที่ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนประชุมหรือสังสรรค์กันได้ ทั้งแบบปกติและแบบส่วนตัวเลยนะครับ และมีมุม Relaxing Space ที่มีโต๊ะพูลให้ได้มาสนุกกันด้วย และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีพื้นที่ outdoor 2 ฝั่งเลย ให้ลูกบ้านเนี่ยได้ออกมารับลมชมวิว พร้อมสัมผัสความร่มรื่นด้วยพื้นที่สวนสีเขียวสวยๆ เพิ่มความสดชื่นให้กับลูกบ้านได้ดีเลยครับ และขึ้นมาต่อที่ชั้น 14 นะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซนฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยและครบครัน และต่อมาที่โซนด้านหลังอาคารด้านนี้ครับ กับโซน rooftop บริเวณนี้จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้อย่างเต็มที่ พร้อมกับมุมแช่น้ำผ่อนคลายและวารีบำบัด อย่างจากุซซี่ aqua therapy พร้อมด้วยพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่ และมุมชมวิวอีกหลายจุด ที่รับประกันความอลังการของวิวที่นี่ว่าเปิดโล่งสวยงามรอบด้านแน่นอนครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับถือว่าเป็นห้องในรูปแบบ Layout ใหม่ Exclusive สำหรับโครงการ So Origin เลยก็ว่าได้ครับกับห้องรูปแบบ One Bedroom ขนาดประมาณ 30 ตารางเมตร ที่ผสมผสาน 2 ไฮไลท์ฟังก์ชันเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว ด้วยการมีครัวแยกติดระเบียง และมี smart closet ขนาดใหญ่ภายในห้องนอน เริ่มต้นที่โซน Living กันก่อนเลยนะครับ Living ห้องนี้มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับผม โดยโครงการจะมีการจัดเฟอร์นิเจอร์แบบ fully fitted ไว้ให้ ที่บริเวณด้านหน้าห้องนี้จะมี built-in ชั้นวางทีวี และ built-in ตู้เก็บของอเนกประสงค์นะครับ ให้เราใช้ในการวางข้าวของวางกระเป๋า รวมถึงจัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตรงนี้ได้ และฝั่งด้านนี้ครับ เมื่อวางโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่งแล้ว ก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย เราสามารถวางชุดโต๊ะอเนกประสงค์ด้านนี้ได้เลยนะครับ วางโต๊ะตัวใหญ่ ๆ ได้เลย จะทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร หรือโต๊ะนั่งทำงานไว้ work from condo แบบนี้เนี่ยก็เหมาะสมกับยุคสมัยนี้ดีมากเลยครับ และพื้นที่ติดกับช่องแสงด้านนี้นะครับ จะถูกแบ่งเป็น 2 โซนด้วยกันก็คือโซนห้องนอนและโซนห้องครัวนั่นเอง คุณพ่อบ้านแม่บ้านสายรักการทำอาหารเนี่ยมาเห็นครัวที่นี่แล้วเนี่ยต้องถูกใจกันแน่นอนเลยครับ เพราะครัวของห้องนี้จะได้เป็นครัวปิดติดระเบียงด้วยครับทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนดุเดือดยังไงก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนประตูกระจกบานเลื่อนกั้นไว้ไม่ให้กลิ่นเข้ามาในห้องได้ หรือถ้าเกิดทำอาหารมีกลิ่นมากๆหน่อย ก็สามารถเปิดประตูกระจกบานเลื่อนตรงระเบียง ระบายอากาศออกไปได้เลยครับ โดยครัวที่นี่โครงการจะมีการเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบ พร้อมทำครัวได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับเป็นห้องนอน ห้องนอนจะมีการกั้นห้องเป็นสัดส่วนเลย แต่ผนังตรงด้านนี้เขาจะให้เป็นกระจกนะครับ เพื่อให้แสงสว่างธรรมชาติเนี่ยส่องกระจายเข้ามาในห้องได้อย่างทั่วถึง ห้องจะได้ดูสว่างดูโปร่งโล่ง แต่ถ้าเกิดต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถติดมู่ลี่หรือม่านกั้นตรงนี้ได้ และเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไฮไลท์สุดว้าวในห้องนอนกันครับ และนี่เลยครับ ว้าวมากกับ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ที่โครงการจัดมาให้ในห้องนอนนี้เลยนะครับ ใครมาเห็นรับรองว่าต้องว้าวแน่นอน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจัดเก็บเสื้อผ้าข้าวของได้เพียบ มีช่องเก็บของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งรอไว้ให้ด้วย หยิบเสื้อผ้ามาก็สามารถส่องแต่งตัวแต่งหน้ากันด้านนี้ได้เลย ลงตัวสุดๆเลยครับ และภายในห้องนอนนี้โครงการยังเตรียมฐานเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ ให้นอนชมวิวสวยๆ พร้อมกับนอนหลับฝันดีกันได้เลยครับ และด้านหลังผมด้านนี้เดินถัดเข้าไปก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเอง สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำพร้อมฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ โครงการจัดมาให้ครบเลยครับผม ห้องตัวอย่างถัดมานะครับจะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 25 ตารางเมตร ซึ่งโครงการจะมี 2 รูปแบบให้เลือกด้วยกัน อย่างห้องที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องในรูปแบบมาตรฐาน ซึ่งเป็นที่นิยมในหลายโครงการของ Origin ที่ผ่านมาเลยครับ โดยจะเป็นห้องที่มีฟังก์ชันการใช้งานแบ่งขาดจากกัน 4 โซนชัดเจนเลยนะครับ ทั้งโซน Living ห้องนอน ห้องครัวและห้องน้ำ และจุดเด่นของห้องนี้คือจะได้ครัวปิดติดระเบียงครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านสายรักการทำอาหารต้องถูกใจห้องนี้แน่นอนเลยครับ และอีกห้องหนึ่ง one bedroom 25 ตารางเมตรเช่นเดียวกัน แต่จะมาในรูปแบบ smart closet ที่มี walk-in closet ขนาดใหญ่แยกต่างหากเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่มีเสื้อผ้าข้าวของเยอะๆ ต้องการที่เก็บของเก็บเสื้อผ้าแบบจุใจ ก็ต้องถูกใจห้องนี้แน่ๆเลย ดังนั้นนะครับ one bedroom 25 ตารางเมตรเนี่ยจะเลือกห้องไหนก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องขนาดใหญ่พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์นะครับ ผมขอแนะนำห้องนี้เลยกับห้อง one bedroom plus ขนาดประมาณ 34 ตารางเมตรครับ โดยห้องนี้จะเป็นห้องมุมด้วยนะครับ เราจะได้ช่องแสง 2 ฝั่งกับ 3 โซนหลักเลย ทั้งโซน living ห้องนอนหลัก แล้วก็ห้องอเนกประสงค์นั่นเองครับ โดยโซน living ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ พักอาศัยกันแบบครอบครัวได้แบบสบายๆเลยครับ พร้อมกับพื้นที่ห้อง living นี้ยังติดกับโซนระเบียงอีกด้วย ในวันที่อากาศดีๆนะครับ สามารถเปิดประตูกระจกบานเลื่อน ให้ลม flow ได้ทั่วห้องเลยครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนั่นเอง ครัวที่ได้เป็นครัวปิดด้วยนะครับ ชุดเคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink มาครบเลย เมื่อคุณพ่อบ้านแม่บ้านทำอาหารเสร็จก็ยกอาหารมาเสิร์ฟครอบครัวตรงนี้ทานอาหารกันได้อย่างอบอุ่นเลยนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเอง สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำครบครันเลยครับผม และเดินต่อเข้ามาครับภายในสุดของห้องนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องอเนกประสงค์ครับผม ซึ่งถ้าใครอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นคู่แฟนกันนะครับห้องนี้แน่นอนเลยว่าทำเป็นห้องทำงาน work สุดเลยครับในยุคนี้นะ จะวางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ หรือแปลงสภาพให้กลายเป็นสตูดิโอถ่ายภาพไลฟ์สดขายของต่างๆ ก็เหมาะมากๆเลยครับ หรือถ้าอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วเกิดมีลูกขึ้นมาห้องนี้ก็สามารถกลายเป็นห้องนอนบุตรหลานได้ด้วยครับผม ลงตัวและดูอเนกประสงค์มากเลยนะครับทำให้ห้องนี้เราสามารถอยู่กันได้แบบยาวๆ ทุกช่วงวัยกันเลยครับ ส่วนถัดมาฝั่งนี้ครับก็จะเป็นโซนห้องนอนนั่นเองครับห้องนอนห้องนี้มีขนาดใหญ่มากน่านอนสุดๆ โครงการมีการจัดฐานเตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วครับ และช่องแสงก็จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่มากเลยนะ นอน take view ได้เต็มตาหลับฝันดีเต็มอิ่มกันแน่นอนครับผม โซ ออริจิ้น พหล 69 สเตชัน ถือเป็นคอนโดใหม่ที่มีบริการระดับโรงแรม ติดรถไฟฟ้า ใกล้ทางด่วน ใกล้สนามบิน หนึ่งเดียวบนถนนพหลโยธินที่ครบเครื่องทุกการเดินทาง ใกล้ BTS สายหยุดเพียงแค่ 50 เมตร นั่งต่อเดียวถึงใจกลางเมืองอย่างสยามสุขุมวิท 2 สถานีถึงวัดพระศรีอินเตอร์เชนจ์ เปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู เพื่อไปยังเส้นทางมีนบุรีแจ้งวัฒนะได้ ซึ่งเตรียมจะเปิดให้บริการภายในปลายปีนี้แล้วด้วยนะครับ และที่นี่ยังใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำ นั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่ 5 นาที ถึงม.ศรีปทุม และม.ราชภัฏพระนคร 10 นาที ถึงม.เกษตร และยังแวดล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มากมายด้วยห้างและตลาด อย่างตรงข้ามโครงการนี้นะครับ เดินไปได้เลยสบายๆ ก็จะมีบิ๊กซีสะพานใหม่ หรือจะนั่งรถไฟฟ้าจากสายหยุดไป 1 สถานีก็ถึงสะพานใหม่ ที่มีตลาดใหญ่อย่างตลาดยิ่งเจริญ ของกินของใช้นี่ครบเลยนะครับ และถ้าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ก็นั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น สะดวกสบายจริงๆเลยครับ และสำหรับใครที่ต้องการใช้บริการทางการแพทย์นะครับ โรงพยาบาล CGH ก็อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง หรือจะไปโรงพยาบาลภูมิพล หรือเปาโลเกษตร จะขับรถไปนั่งรถไฟฟ้าไปก็ไปได้แบบสบายๆครับผม และอนาคตนะครับ เมื่อถนนตัดใหม่ใกล้ๆโครงการนี้สร้างแล้วเสร็จ จากโครงการก็สามารถเดินทางไปยังฝั่งถนนวิภาวดีและสนามบินดอนเมืองได้แบบใกล้มากๆ ภายใน 5-10 นาทีเท่านั้นครับ และที่นี่ โซ ออริจิ้น พหล 69 Station Service by Hampton พร้อมให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเหนือระดับกว่าที่เคย ด้วยบริการระดับโรงแรมชั้นนำ มีทั้ง Concierge Service บริการช่วยเหลือเรียกรถหรือรับส่งสิ่งของ และมี Cleaning Service พร้อมด้วย Origin Healthcare บริการนวดสปาเพื่อสุขภาพ รวมถึงบริการทางด้านการแพทย์ด้วยนะครับ วันนี้สำนักงานขายของโครงการ โซ ออริจิ้น พหล 69 Station เขาเปิดให้เข้าเยี่ยมชมกันแล้วนะครับ ท่านที่สนใจโครงการสามารถมาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างสวยๆ พร้อมกับรับข้อเสนอสุดพิเศษก่อนใครได้เลยครับ โดยสำนักงานขายเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Who could stand against? Love is better than life. Your love is better than life. But I ain't turning back now. It's never so amazed how your love is better than, better than, better than life.